ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หาดสมิหลาครับเรากำลังจะไปถ่ายรูปกับนางเงือกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปนะครับแล้วก็ บรรยากาศนะครับก็ไม่ค่อยมีคนนะครับแต่ก็สวยงามดีนะครับ ไปกันเลย ครับแล้วนี่ก็คือรูปปั้นนะครับที่อ่าวสมิหลารูปปั้นนางเงือก ของเรานะสวยงามมากนะครับ คนไหนครับสนใจมาเที่ยวก็มาได้นะครับตอนนี้เงียบมากเลย สงขลานะครับสงขลาก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่น่ามาเที่ยวนะครับและอย่างที่เราเดินกันนะครับก็คือหาดสมิหลาก็จะมีทิวสน ซึ่งยาวมากนะครับ สำหรับคนไหนมาเนี่ยก็สามารถที่แบบเดินเล่นได้แบบชิวๆแล้วก็จะมีแบบเป็นถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ น่าท่องเที่ยวครับคนไหนมาก็สามารถมาท่องเที่ยวได้สำหรับในทริปนี้นะครับก็จบลงแล้วแล้วก็กำลังจะลากันไปที่หาดสมิหลานะครับหลังจากที่เราไปถ่ายรูป นางเงือกนะครับมาตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับ ที่สงขลานะครับก็ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับเนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ใช่วันหยุดนะครับก็จะมีคนมาเที่ยวเป็นบางส่วนนะประปราย แต่ก็สงบดีแล้วก็สวยงามสังเกตท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าสวยงามมากนะครับสีฟ้าแดดถามว่า ร้อนไหมก็ no ไม่ <laughs> มันก็คือไม่นะครับ สำหรับคนที่จะมาก็ต้องต้องทาด้วยทา sunblock ด้วย